สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องราว หลอนต่างแดนมาเล่าสู่กันฟัง ย้อนกลับไปประมาณปี 2555 ผมกับแฟนได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ ประเทศมาลดีฟ มาลดีฟเป็นประเทศหมู่เกาะทะเลตอนใต้ของอินเดีย เป็นมุสลิมทั้งประเทศนะครับ ปีนั้นผมทำงานครบ1ปีเต็ม และหมดสัญญาจ้างพอดี ซึ่งผมและแฟนก็ต้อง กลับประเทศไทย วันสุดท้ายก่อนออกจากมาลดีฟ เราได้ไปพักรอเครื่อง1คืน ที่โรงแรมหนึ่งในมาเล เป็นเมืองหลวงของมาลดีฟ เพื่อที่จะออกไปขึ้นเครื่อง ตอนเช้าของอีกวัน ทางโรงแรมที่เราไปทำงานเขาได้จองที่พักให้เราที่นี่ ผมจะไม่เอ่ยชื่อโรงแรมนี้นะครับ เย็นวันนั้น เรามาเช็คอินกัน ปรากฏว่าเหลือห้องอยู่ห้องเดียว เพราะว่าห้องเต็มหมด ผมจำได้ว่า เราพักอยู่ชั้น2 ห้อง 206 ผมจำได้ดี คืนนั้นหลังจากที่เตรียมตัวอะไรเสร็จทุกอย่างก็เข้านอน ที่นอนเป็นเตียงเหล็กนะครับ เรานอนหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ และผมก็รู้สึกตัวเหมือนเตียงมันสั่น ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าแฟนผมขยับตัว ผมก็ไม่สนใจ อีกสักพักเตียงก็สั่นอีก รู้สึกว่าแรงกว่าเดิมเหมือนมีคนมาเขย่า คราวนี้ผมหันไปมองที่แฟน ซึ่งแฟนก็ยังหลับอยู่ ผมก็เริ่มรู้สึก แปลกๆ แล้วก็รู้สึกกลัวขึ้นมานิดนึง ก็เลยนอนคุมโปง สักพักแฟนผมก็รู้สึกตัวตื่นและสะกิดผม บอกว่าใครเขย่าเตียง และก็รู้สึกกลัวมาก ตอนนี้เราสองคน ตื่นแล้ว และลองนอนนิ่งๆดู แต่เตียงเขย่าแรงมาก จนแฟนผมร้องไห้ใจเต้นแรง ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าวางพระไว้อยู่บนหัวเตียง ผมจึงหยิบมาอธิษฐานเป็นพระพุทโธน้อย คุณแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเต็ม อธิษฐานว่าขออย่าให้มีสิ่งใดมารบกวนลูกเลย ลูกจะทำบุญไปให้เขา แฟนผมก็อธิษฐานเหมือนกัน สักพักเตียงก็หยุด แล้วผมก็ลุกไปเปิดไฟ ซึ่งเป็นเวลาตีหนึ่ง คืนนั้นทั้งคืนเราไม่กล้านอนหลับเลย แล้วก็เปิดไฟจนเช้า เพลียมาก พอตอนเช้าเราก็เช็คเอาท์ แล้วก็ไปถามพนักงานหน้าฟรอนต์ว่าห้องนี้มี ประสบการณ์อะไรไหม มันเป็นยังไงประวัติเป็นยังไง ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมบอก จนเราบอกว่าเราจะกลับเมืองไทยแล้วคงไม่ได้กลับมาอีก เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ห้องนี้เมื่อ2 ปีก่อน มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น โดยมีคู่หนุ่มสาว ผู้ชายเป็นศรีลังกา ผู้หญิงเป็นฟิลิปปินส์ มาพักแล้ว และผู้ชายก็ฆ่าผู้หญิงหมกศพไว้ใต้เตียง ซึ่งเขาบอกว่า มีลูกค้าเจอเรื่องลักษณะเดียวกันหลายคนแล้ว ส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามไม่เปิดห้องนี้ถ้าไม่จำเป็น แต่วันนี้เพลินห้องเต็ม จึงเหลือห้องเดียวเท่านั้น ผมก็เลยหลอนเลย <laughs> พอถึงเมืองไทยเราก็เลยไปไหว้คุณย่าบุญเรือนและไปทำบุญสังฆทานกัน และนี่ก็คือเรื่องราวหลอนของผม